มาแล้วมาแล้ว
พี่มีกระเป๋าใหญ่วิ่งมา
ชุดเต็มไหมอ่ะเฮ้ย
ไม่เต็ม พี่เดินไปนอกเมืองนะ
กองดับ
ไอหินเนี่ยหินที่ผมเล็งอะเห็นไหม
mark ได้ไหม
อ่ามันจะมาฟาร์ม
mark ไม่ได้ไม่ใช่ดิวซีลืม เห็นอะไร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 
เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันเข้ามา
ให้พี่เอา ให้เอารถไปสังหารเลยไหมเล่าพี่ว่าจะมีของกูแหละแต่มันน่าจะคิดว่ากระเป๋าฟรีป่ะเฮ้ยไม่ใช่อาจจะอาจ
ไม่ มันจะมาฟาร์มบอส
อาจจะกระเป๋าฟรีแต่น่าจะฟาร์มของมานานแล้วแหละคิดว่านะโอเคงั้นดักฟาร์มแม่งเลยน้อง
Okay.
เดี๋ยวช่วยกันเคาะนะ
มันน่าจะอยู่ในบ้านฟ้าป่ะพี่
ใช่เหรอเมื่อกี้มาเข้าเต็นท์ถึงบ้านฟ้าเหรอ
เนี่ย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 เป็นไง
อยู่ไหน
ฟาร์มคอนเทนเนอร์เห็นนะ
เออเราเรา
ให้เขายิงก่อนให้เขายิงก่อน
เราให้มันยิงเสร็จแล้วมันยิงเสร็จก่อนแล้วเราเรียกว่าอยู่เป็นนะน้องทำนายบนหลังคนน้องเอ้ย เราแบบว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนับนะเรามายิงบอสก่อน ไม่ต้องรอบอสตายนะเอาบอสใกล้ตายแล้วค่อยยิงบอสรอรอรอได้มาสุดได้มาสุดเลย รอเลยรอเลยรอเลยรอ รอรอ แต่ว่ามันใส่แม็กเอาไงน้องเต็มแล้วถ้ามันใส่แม็กเอานะเต็มเต็มถ้ามันใส่แม็กเอาเต็ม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  ตา
อ่า
ย เลือดเย็นจัดจัด เฮ้ยได้มันหน่อยไหมสไลด์ถ้าสไลด์แตกกูฮาเลยขอใครเก็บก็ได้ไม่ไม่ต้องพวกเราก็ได้แต่ขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกมันเก็บอ่ะไม่ใช่เจ้าของสไลด์เก็บอ่ะ
Okay.
หาพี่มาละ
มันวิ่งเข้าอ่ะพี่
พี่ว่ามันเอาตึกก่อนไหมแต่ถ้ามันเอาตึกไม่ได้มันก็ต้องรอเอาเราอะ
อืม
รอเอาเราเอ้ยสอนสะกดภาษาไทย
ผมนะ
โอ้ยข้างหลังก็อีกคนหนึ่งน้องชุดเต็มเดี๋ยวพี่ข้างหลังก่อน ตายข้างหลังตายหนึ่งข้างหลังตายหนึ่งไอตัวตัวข้างหลังตาย พี่กำลังจุกอยู่น้องพี่กำลังจุกไปหา เอ็งมี night vision ไหมเดี๋ยวพี่เอาให้พี่มันได้เอาไหม
ผมมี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 
โอเค ที่มัน ลงมาอีกกว่าแคนมัน โดนไซไปนึงไปต่อละพี่ไปต่อละวิ่งจุกแล้วกู
นี่แล้ว เอ็ม เจ มันน่าจะเก็บกันหมดเลยมั้งนะพี่
ดีแล้วดีแล้วแล้วก็ตีประกบสไนอะแตกแน่นอนอะแต่พี่ว่าถ้ามันจนตัวจริงอะถ้าแบบมันเหลือคนสองคนอะมันน่าจะดิสเว้ยสไนอะแล้วให้ตัวโคบอะยอมตัวโคบยอมยอมตายเว้ย
ยัดตู้ เฮ้ยแต่มันเก็บหมดเลยนะพี่
อืมก็ดีแล้ว เราจะเข้ายังไงดีน้อง ให้พี่พี่ว่าพี่มั่นใจในการจูพี่มันก็พี่เอามาห้าด้วยเองเองเองคอยล็อกไม่คอยสะกิดหัวได้ปะล่ะ
ได้ได้
ในคอยคอยมันโผล่มาโผล่มาหัวมายิงกันนะเคาะทีละเม็ดไม่ต้องเอาตายแบบว่าสะกิดไม่ให้มันโผล่อะ
ผม โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
พี่เดี๋ยวพี่จะวิ่งเข้าละ โดนไปหนึ่งเหมือนกูโดน มันไม่โดนหัวถือว่า
อุ้ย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 มันซุมผมมันซุมผม
ถือว่าชิล ใกล้นะเองเองล็อกนะ
ล็อกอยู่พี่
เฮ้ยพี่ต้องซื้อพี่ซื้อมังเกอร์เพิ่มว่ะต้องซื้อเพิ่มว่ะ ไม่พอว่ะ ไปน้องพี่วิ่งละพี่วิ่งละ ลองนะลองพี่วิ่งละพี่วิ่งละ
อะไรเฮ้ยมัน
มันมันยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่เออคอไว้คอคอสไลด์พอตกคนไม่ต้องตกใจแม่ง
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ โอเคครับ วิ่งครับพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแล้วพี่รอดแล้วพี่รอดพี่รอดอยู่ แล้วกูมาแล้วไง พี่ไปต่อน้องลองนะพี่ไปต่อนะ
เอาเลยเอาเลยแต่พี่ต้องบังเกอร์ด้วยนะ ผมว่ามันมีโอกาสดิสสูงแต่ไหนเงียบแล้ว
มันมันรอพี่มันมารอพี่อยู่มันรอพี่อยู่
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
พี่จะมาเกินรัวเลยนะมันโผล่จริงพี่เห็นปะ ไหนยิงไม่ได้ปะมันโผล่ละได้ปะ
ยิงขู่อยู่พี่
จำมาเกินด้วยพี่พี่มีเหลือเจ็ดอันตอนแรกมีห้าตอนนี้มีสิบละ
บายบาย
เออมันรอพี่แล้วรอพี่แล้ว
มันไม่โผล่หัวให้ผมเห็นนะ
เองย้ายหินขยับหินสักหินหนึ่งได้ปะล่ะทางนั้นอะ
นะ มันร้อนมันร้อนเดี๋ยวกลับไปบ้าง
เฮ้ยมีตัวชาร์จผม
พวกมันเหรอ
ใช่ครับ
ตัวตัวที่ครบใช่ใช่ตัวครบสไลด์ไหมหรือคนละตัว
มีตัวชาร์จผมแป๊บนึงนะ โอ้ยเอ้ยว่า
ยังแตกเหรอ
แต่พี่เออเออแต่พี่เข้าได้ใช่ปะ
เริ่มกัน ตาเขาเริ่มกัน
มันจะโดนหน้าหลังเอานะเข้าไปอะ
ไม่แต่ไม่คนละพวกคนละพวกไอ้ที่ด้านหน้า
เอ็มก็เล่นกับเขาเหรอ
พี่ถึงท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 ี่มาละพี่ถึงที่มาละต้องฆ่าสองคนนี้ได้เพื่อ เอส วี ดี น้องขอกำลังใจหน่อยครับ
เขาช่วยมา
สู้ๆกับพี่ไป
อะไร
โอ้ย แม่แตกมันชื่ออะไรตัวแกจะตีไปที่ค่ายจำได้ไหมชื่อตัวที่ค่ายเองอะ
บอก
ล็อตล็อตทูอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะพี่
ศัตรูศัตรูคือมิด แล้วพี่เห็นไม่ดีละ พี่เอาตัวกดกับตัวกดอยู่ใกล้พี่เลยกดอะ
กินหน่อยอะไรลูกรู้แล้วมันร้อนแป๊บนึง
เอ็มไม่สนใจ
ไอทูมิเลนไม่ดีไอทูมิเลนไม่ดี
มันหน่อย
กินข้าวอยู่พี่รีบกินข้าวอยู่ เพิ่งไปทำนั่นมาเสร็จ
ระเบิดเยอะเลยไอสัตว์มาดิ ระเบิดไปเข้า
ล้าผมตีไปละ
เฮ้ยมันจะช่วยพี่ว่ะมาตึกอะช่วยเคาะหรือยิงผียิงบอสวะน่ะ
ไม่ต้องยายไม่อยากกินด้วย
เอ้ยระวังนะต้องต้องเดินตามบังเกอร์รอยตามรอยบังเกอร์พี่มา
โอเคครับ
อะไร ทำไม เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ปาระเบิดใส่เองระวังนะ
อะไรเขาไม่ได้เลิกเปิดเขายังเปิดอยู่
กระสุนจะหมดต้องซื้อของเรื่อยๆตอนนี้ซื้อของเรื่อยๆเลยว่ะ ชิบังเกอร์หมดชิบหายละลืมซื้อ
ซ้อนไหม มามาเอามา ไม่เป็นไร
สายแตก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 
ครับเหลืออีกตัวครบเหลือตัวครบมันพี่
อะไร อะไร อะไรนักหนา
รีบดิ
แตกสอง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 
ระวังมันกดมานะ
พี่
ขออนุญาตเอาเอ็นวีดีดิละกัน ขอบคุณสไนฟรีนะ เอ้ยเอ็นเดี๋ยวพี่นะเอ็งมาเก็บของที่เหลือดิ
เออน่ะ พี่เก็บสไนด์ก่อน
อ่ะพี่ได้ละพี่ได้ละละ เฮ้ยเป่าเต็มเป่าเป่าเป่ากันไปนึง
แล้วตัวล็อตทัวร์ตายไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ะเออระวังข้างหลังด้วย
อุ้ยมามาอุ้ยไอ้เหี้ยหลัง
เฮ้ยครบแล้วพี่ครบแล้วพี่มันถึงไหนแล้วตัวหลังถึงไหนตัวตัวหลังไหนถึงถึงไหนถึงไหน
หน้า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 เลยหน้าเลย
อยู่หน้าพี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 ่
ตายตายตาย
สวยพี่
ไปพี่ไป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 
เฮ้ย พี่ดิพี่ดิพี่ดิไปแล้วล็อกไปแล้ว
ดีเลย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 
อีกตัวหนึ่งกำลังมาไอ้ตี้บนตึกกำลังมาไอ้ดูขาพี่โผล่ว่าขาพี่โผล่วะขาพี่โผล่ปะ
ครับ
ไม่โผล่ใช่ปะ
มันไม่ได้หรอกพี่
ไม่ต้องไปขายแล้วก็ตัวนี้เหลือก็บอกกี่บาทไม่ดีอะไม่เล่นดีกว่าเนาะ
เออ
เหลือแค่บอกเรากี่บาทวะตอนเนี้ย
สามสิบสี่สิบพี่
แข่งไว้แล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วแข่งไว้แข่งไว้
ไม่ทันไม่ทันนะพี่
แข่ง
แคนแคนล้นแคนล้นลง
แข่งไว้
เราต้องเราต้อง
ใช่ไหมครับ พี่มาแล้วพี่พี่เจอพี่เจอใครรถอยู่พี่เจออยู่พี่เดินตามเกิดตามหลังมันอยู่เดี๋ยวพี่เอาให้ตัวหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวพี่เอาให้ตัวหนึ่ง
ผมลงแล้ว
เดี๋ยวที่พี่มาเลขสี่
เออ กำลังเสริมวะ
ลง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาเฮ้ย
กำลังเสริมกำลังไปเอ็มบอก
ตาย
ผมเปิดไกลๆเลย
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งพี่เจอสองตัวพี่เจอสองตัว เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง พี่เจออยู่พี่เจออยู่
เอ็มตี้มาไหน
อ่ามาตรงพี่ได้ตรงพี่ดักตรงนี้ได้ตรงนี้เพราะมันมีมีคน เหลือชุดเต็มมีคนหนึ่ง
เฮ้ยพี่ได้อะไรอ่ะ
เข้าแล้วไงเนี่ยเล็กๆเนี่ยฮาวเนี่ย
พี่ ดี ซี บี ไม
ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ลงแล้วครับ
โดนตัวไก่รูดแน่เลยเฮ้ย
ตรงพี่มีชุดเต็มมีคนหนึ่งอะ นายวิชั่นด้วย
อ่ะ
มันหมิ่นสกากูเบาขนาดนั้นเลยวะหันหลังให้ให้กูเลย รู้มาก่อนดิตรงชุดเต็มอยากให้ไม่ชุดเต็มยิงเสร็จเดี๋ยวพี่ให้เลยชุดเต็ม
โดนคอป่ะพี่อันนึงไอหินอยู่หินอยู่หินหน้าพี่เหรอหรืออะไร
พี่ยิงมันอยู่พี่เคาะมันคืน อ่าหินนู้นเดี๋ยวพี่เป็นพี่ได้ในวิชั่นแล้ววะพี่อัปเกรดขออัปเกรดร่างทรงก่อนแล้วกัน
เอ้ย โอ้โหบูเลเบล
ตายเหรอ ไอ้เยอะๆไอ้บุหรี่เยอะๆนี่ถ้ายิงทีได้เท่าไหร่วะ
ใช่ เยอะอยู่พี่ แล้วเรา เอ็ม สิบหก ลงตลอดอยู่แล้ว
พี่ได้กอเหล็กเคไนท์ของเต็มว่ะมา
มีฮันนี่ป่ะพี่มีเซตฮันนี่ป่ะตรงนั้น
ไม่มีมียังไม่ยังไม่ถึงตรงที่เองตายเลยมาตรงพี่นี่มาพี่โอ้โหมันเกิดเต็มเลยเฮียดักรออยู่
เราเราเราโซนกันก่อนไหม
ตายหนึ่งตัวเศษตายพี่กำลังเอาตัวนี้พี่
ผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้
เอาดี ดีเข้าใหม่ ก็ไม่ได้
ต้องดิสเข้าใหม่ ดิสดิสรีเซิร์ฟอะ โอ้ยหวยเอ้ย หน้าลงมาเลย
แล้วหน้าหน้าพี่มีคนอยู่ป่ะพี่อยู่
หลายคนเลย มีสกายไลน์ด้วย พี่
โอเคครับกำลังไปกัน
ต่ำๆชุดเต็มหลายคนเลยตรงพี่อ่ะเมื่อกี้พี่ซูมทะลุซูมทะลุหญ้าเลยกูเห็นชื่อชื่อเขียวเฉยเลยแคนเขียวเฉยเลยมันอยู่ข้างหน้าพี่เลยอ่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหนอ้าวทิ้งแม็กเขียวเลยสัตว์ชิบหายละจะสแต็กแม็กทิ้งแม็กเขียวเลย ลนลนลน อย่างถ้าเราเคลียร์บนเขาได้เราก็เอาของกริดเข้าคลังก่อนเลยแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่มันดิสหมดแล้วล่ะพี่เป็นเขียวอ่ะ
ยังอยู่อยู่อยู่เต็มเลย ตรงหินพี่เต็มเลยนะหินข้างหน้าพี่อ่ะ
อืมผมกำลังวิ่งเหมือนกัน ข้างหน้าพี่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาถ้าเกิดมอง
ขวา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 มือพี่ขวามือพี่ถ้าเองมองพี่ขวามือพี่
อยู่ มันอยู่เนินอ่ะ แตกหนึ่ง
เฮ้ยพี่พี่ช่วยไม่ได้มันหลายตัวพี่ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้จริง เฮียช่วยไม่ได้ปะ
เออผมแอบอยู่ผมแอบอยู่
พี่ต้องจุกปะ มันช่วยไม่ได้ปะ
รู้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 ผมแอบอยู่
ไม่ตรงพี่คิดว่าต้องหินเองคนหนึ่งหินพี่คนหนึ่งหินพี่มีสองคนน้อง
มองไม่เห็น
เองตายเหรอ ไปไปไป เช็คทุกหินนะ
มันวิ่งอยู่เลยเหรอมันวิ่งอยู่อีกเหรอพี่
ระวังมัน
ดิดแล้วบ้างน่ะ
ไง
ระวังมันหลอก
พี่จะยิงหน่อย
ตายหนึ่ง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 
มีอีกมีอีกมีอีก
เต็มแตกรอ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 อีกมีมีใช่มีแน่นอน เอ็งดูนะพี่ดูนี่ก่อนตรงพี่มีคนหนึ่งตรงพี่มีคนหนึ่ง
โอเค
ตรงพี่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 น้องมาตรงพี่ปะตรงพี่ใช่ปะลุมทีละคนเราลุมเป็นคนไปเพราะคนเราน้อยตรงพี่ตรงพี่ ตรงไม้ข้างหน้าพี่ตรงไม้ข้างหน้าพี่
เฮ้ยมันอยู่ในมันอยู่ในหลืบพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยกูจะตาย
เอ็งมาตรงพี่ได้ปะล่ะ อันนี้พี่ไม่หายดีกว่าไม่ต้องละพี่ไม่หายละ แตกหนึ่งแตกหนึ่งสกัดได้แตก
พี่ถอยได้ปะพี่ถอยได้ปะ
กระสุนหมดช่วยหน่อยกระสุนหมดช่วยหน่อยกระสุนหมด โอ้หลังมาโหน้องกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
เออบอกให้เขาเอาลงให้หน่อยพี่
มันจะไม่คลาสสิกอะดิ
อยู่ต้นไม้หน้าผมอ่ะพุ่มพุ่มหน้าผมอ่ะ
เฮ้ยอะไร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 โอซาก้าโอซาก้าอะไรพี่แค่เหลือง
พุ่มหรือหินไม่รู้น่ะ
แอสซัสซินแอสซัสซิน ตายตายลบยี่สิบตายตายตายมีคนนึง
มีสองมีสองตัวพี่
จะตายคนนี้ตายคนนี้ตายขู่เข้าหมดเกาะเต็มทั้งคู่รอรอใส่แม็กกันไปนึง ใครชาร์จอยู่อ่ะใครชาร์จอยู่อ่ะชาร์จได้ก็ชาร์จนะพี่พี่ส่องหาชื่ออยู่
ผม เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งติดด้านหน้าเลยนะพี่
ตัวที่ยิงมันชื่อ เอ็ม ดับเบิลยู ป่ะล่ะ ใช่ไหมตัวที่ยิงมันชื่อ เอ็ม ดับเบิลยู ป่ะไอ้ปาล์ม
อืม บี วี มันชื่อแบบ บี วี เอ อะไรสักอย่างไม่รู้
ตายตายตายสกาไนท์ตายสกาไนท์ตาย
เออ สวยๆเฮ้ยขอขอญาตเลยครับขอชุดเกาะหน่อยมีชุดเต็มพี่ป่ะสองคนได้ป่ะพี่มีคนหนึ่งอ่ะ เก็บไปเก็บสกาไลน์เล่นเลยเอาสกาไลน์ก่อนเลยรับรองมีประโยชน์เฮ้ยมันยิงอยู่ข้างบนอ่ะเรารีบยิงแล้วไปเอาดีกว่าน้องป่ะเดี๋ยวพี่ขอเอาชุดเต็มก่อน เฮ้ยพี่จะไปบอสน้อง
พี่เอาสกาไนท์ปะพี่เอากาไนท์ปะ
ไปนึง พี่ดูศพพี่ก่อนนี่พี่มีพี่มีอยู่ศพที่พี่ได้เอาศพนั้นไปเลยคนละศพคนละศพ
เฮ้ยมีเข้าหลังมีเข้าหลังเข้าหลังไปแล้วตีมาหน่อย
หลังหลังหลังเลยเหรอ
ใช่พี่ตีมาหน่อยอันดับเก้า
ใครหัวตีวะกลัว
ผม
มองมาทางผมเจอเลยเอ็มหันหลังมาทางพี่เจอเลยมันวิ่งเข้าพุ่มไปแล้ว
ไม่ตายว่ะ
ไอ้ที่มีตัวมีโปรเทคเห็นปะ
โอ้ผมตายพี่
ตายตายมันตายมันตายมันตาย
ตั้งตั้งโลไม่ทัน
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่คนข้างหน้าพี่มีคนชาร์จข้างหน้าพี่มีคนชาร์จชาร์จละถึงถึงถึงหินละถึงพี่ละ มันมิวแตกมันมิวแตก อย่างวะแตกอย่างวะแตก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 แล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วมีคนปะ
สวยสวย น่าจะมีอีกน่าจะมีอีกน่าจะมีอีก
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เก็บไข่ไหนเลยไปนึง เอ้ยไอ้เหี้ยหมวกหมวกกูเล็ก เป็นพี่หาไข่ไหนไข่ไหนก่อน
ตบผมมามี
หมดแล้วไม่ไม่ตรงตรงใกล้หมดแล้วข้างหลังมาบ้านหลังมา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 
ตบผมมีเคตายนะ
ตายตายพี่โอ้เหี้ยเจ็บ
หลังตายใช่ไหมเอ็งปั๊มยารีบก่อนอย่าไปเก็บของเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนเราให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเก็บของเราจะตายหาว เสียใครวิ่งอะเองใช่ไหมหลอเราไล่ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เก็บชุดเต็มใส่แล้วรอไอ้ ตายเหี้ยตัดของอยู่ตายเดี๋ยวพี่ลงไปใหม่ไหมนึงตีมาตีมาตีมามา เอาสายมาแล้วเดินเพื่อเพื่อเดินหมู่แล้วพี่ไม่กระจายแล้วนี่เอาตรงขวาดีกว่าเองรถรถไหม ต้นไม้ถัดจากรถไปมีคน แต่เราเอาอ้อมขวาไกลเลยอ้อมขวาไกลเลย
โอ้ยโหหลังหลังเกิดหลังเกิดเต็มเลยห้าฮอต
แล้ว แล้วเข้าเหตุหินนี้ก่อนดีกว่า สัตว์เยอะไป
โอกาสมีปืนแน่เลยผมว่าไอ้เหี้ย
มันก็มีพวกนี้ไม่มีใครลงตัวเปล่าหรอกเฮ้ยตรงพี่มีคนนึงตรงพี่มีคนนึงเอาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลย
โอ้สามตัวพี่สามตัวสามตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิ่งขึ้นมามันวิ่งขึ้นไม่สนใจเราอะพี่
ตายสองตายสอง
ไอ้รู้ผมอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนหลังยิงอีกแล้ว
ตอนนี้ไงพี่ไปสองละชิบหายละ
พี่พี่มีโพมีโพเข้าหลังหลังหิน หลังหินฝั่งหน้าเมืองอ่ะฝั่งหน้าเมืองฝั่งหน้าเมือง
หินไหนหินไหน ไม่พี่จะรู้ตัวที่ยิงเองมากกว่า
ไม่รู้ตัวนี้ผมไม่รู้
แต่พี่ฆ่าไปสองละ
หาตัวไม่เจอเลยเนี่ย
น่าตัวที่พี่ฆ่าเมื่อกี้แหละพี่ว่านะเพราะมันชุดเต็มอ่ะเฮ้ยพี่เจอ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 มาเจอเจอมาละ ตายสามตายสาม
ตัวผู้ชายปะตอนนั้นอะ
หมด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 มาสระใช่ผู้ชายมาสระใช่ใช่มาสระผู้ชายใช่ปะล่ะ
แต่ตัวตัวยิงผมไม่รู้อยู่ไหนนะ
เกือบตายเฮียมืดหน้ามืดแต่ไม่ไม่ถึงกับตาย เจ็บแขน เฮ้ยมาชาร์จพี่ได้ป่ะ
เธอ ยังโกรธโทษฉันใด
ตรงพี่อีกสองคนเอาไปสามแล้วเนี่ย
พี่รับตีพี่
ตีผมด้วยสิบห้าสิบห้าสิบห้าแถวสาม สิบสี่ละสิบสี่แถวสอง
แตกหนึ่ง
หน้าหน้าผมมีโพวิ่งไปอีกตัวหนึ่ง ไฮฮอตแขนล้นแขนล้น
ยาเขียวหมดซื้อยาเขียวก่อน เอาไปสี่ไอ้สัตว์มาเฮีย
อ่าใครใครวิ่งกระโดดอยู่อะหลัง
ใครมีรถบ้างใครมีรถบ้างอยากขึ้นจังเฮ้ยแล้วข้างหลังข้างหลังเกิดใครเอาตายชิบไปด็อกกูไปศพไปแล้วอ่ะ ไม่พี่ดูพวกพวกเราขึ้นรถ
ผมกำลังจะบอกใครกระโดดอยู่ข้างหลังหินมี
ตายห้าตายห้าหมดหมดอีกตัวนึงเก็บของเก็บของเลยมาสลามันมาใช้มาสลาเก็บ
มี อยู่เนี่ยพี่อยู่นั่นอ่ะ
ตาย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 เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชาร์จให้เดี๋ยวพี่ชาร์จให้อีกด้วย
ยังยังยัง ยังพี่
มันวิ่งหมดว่ะพี่
สามตัวสามโตยิง
รอรอไปนะพี่พี่วิ่งชาร์จไม่ไม่ต้องกลัวพี่จะเป็นหน่วยทะลวงไส้ให้พวกเองก็แคมป์จุดไว้แล้วกัน
ผมล็อกไกลไม่ได้เลยพี่ตรงนี้ตรงนี้
ตายคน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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เอาเอาในพุ่มนี้ก่อนเอาในพุ่มนี้ก่อนมีที่นึง
อ๋อในพุ่มในพุ่มมีคน แตกแตก เอ ดับเบิลยู แตก เอ ดับเบิลยู แตกไอตัวที่ เอ ดับเบิลยู แตก
ในพุ่มนี้เยอะมาก ตายหนึ่ง
พุ่มนี้มัน
มีอีกพี่ ว้าย
เฮ้ยเก็บเป๋าก่อนมาดึงได้หมวกเคไนไว้น้อง
อ๋อเดี๋ยวผมคุมให้
ไม่พี่เอาแค่หมวกเฉยๆ เฮ้ยขอเป่าเลยโอ้โหเป่าเต็มอ่า
มีน้ำวิ่งปะอยากได้น้ำวิ่งอ่ะ
น้ำวิ่งหมดหมดน้ำวิ่งหมดบังเกอร์บังเกอร์ไม่มีกระเป๋าวะ เจอเป๋าแล้วเจอเป๋าละ
ทีเอ็กสิบอันอ่ะใครเอาปะ
เอาเลยพี่มีห้าแล้วเอาเลย
พี่ปามีใช้เปล่า
มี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 
รีบเก็บเลยรีบออกพี่ว่าตรงตรงนี้แคมป์ไม่ดีนะรีบออกดีกว่า
ไม่พี่
อุ้ยเชียแรงเราข้างหลังเคาะนะเราข้างหลังเคาะล็อกหลบได้หลบหลบได้หลบหลบได้หลบ
ข้างหน้ามาพี่ข้างหน้าชาร์จ
ตาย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 ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เล่นมาหน่อยครับอันดับสิบสอง
ตายเยอะโดนทุกทางเลยสัตว์
ตาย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 พี่แหงเนาะ
ไปด้วยไอ้เหี้ยไปกูขึ้นรถไปด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยไปกูขึ้นรถไปด้วย เฮ้ยตรงพี่มีคนหนึ่งเลย ตรงพี่สี่ห้าตัวเลย
พี่ไปแล้วพี่
ตรงพี่เต็มเลยพี่อยู่ตรงหินพี่
ที่ผมด้วยเลขห้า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 แถวหนึ่ง
พี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรงฐานที่มันมันตอนเนี้ย โอ้สี่ตัวชุดเต็มไอ้เหี้ย
เกิดไกลจัด
อาร์ บี เค รู้รักกู
แล้วพี่ยังไม่ตายเหรอพี่
พี่อยู่พี่อยู่ ตายหนึ่งชุดเต็มตายหนึ่ง หรือว่าตายเหี้ย ไม่พี่ว่าพี่จะไม่เปิดจุดแต่ไม่พี่เนียนมันไม่มีใครรู้นะเว้ยพี่ฆ่าแคนเหลืองไปตัวหนึ่งแต่แคนเขียวอ่ะแคนโรสอ่ะมันมาจ้องหลังพี่คนนึงไอ้ยี่มันเดินตามรอยพ่อไอ้สัตว์ตีมาตีมาขอถอดตำแหน่งอะไรอยากรู้ตำแหน่ง
โอ้ยหลังมาเฮียเอ้ย
ตายเหรอ่ะ
อันนี้แม็กอยู่แตก
ตายตายเอาให้เอาให้ละเอาให้ละพี่พี่พี่ล้าง
ไว้หงุดหงิดว่ะ
ล้างแค้นให้ละน้อง
เป่าไม่เคยช่องพอเลยจะสแต็กแม็กไม่ต้องดรอปเนี่ย ตีตีผมหน่อยสิบสามแถวหนึ่งพี่สิบสามแถวหนึ่ง
ยังยังยัง เอ็งดูขวาพี่ดูซ้าย
เฮ้ยพี่พี่นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ตายไปเก็บของไปเก็บของเอ้ยมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก
ข้างหลังข้างหลังสองตัวข้างหลังสองตัวข้างหลังสองตัว
ดูเยอะจะเพิ่งไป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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายตายตายพี่พี่ได้ข้าวมันอยู่
เออข้างหลัง
มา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 เอ้ยปั๊มยายตัวพี่ปั๊มยายตัวพี่ยายตัวพี่ พี่บังเกอร์น้อง
ข้างหน้าโอ้ยซ้ายเราก็มีพี่
ไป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 
ขวาเราข้างหน้า
แล้วมาข้างบน
ไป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 น้องไปแข็งแข็งไว้แข็งไว้นิ่งเราเราเรานิ่งไว้
โอ้ยเหี้ยแม็กหมดไอ้สัตว์
อืม
โลนยึดโลนยึดแคนเขียวยึดแคนเขียวยึดต่อเมื่อกี้เรายิงแคนเหลืองแคนเขียวยึดต่อ
โคตรตึงอะ
ตายมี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 
โคตรตึงเลย
วิ่งนู่นแล้วพี่วิ่งนู่นแล้ววิ่งนู่นแล้ว
พี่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 อยากเห็นนี้อยู่พี่เราคุมเห็นนี้ละ
หลังเรามีตัวหนึ่งนะตัวไก่ตัวไก่มีปืน
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายสามแล้วตายสามแล้วหมด
สวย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 พี่
มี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 
ข้างหน้าผมมีหน้าหน้าผมมีอีก
โอเคถ้าเราเราได้คนนี้ได้หมดละแล้วก็ได้ของนิดเลย พี่กำลังพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปตรงไหนขอตำแหน่ง mark หน่อย พี่เอาให้เพราะพี่พี่เป็นหน่วยระเบิด
เนี่ยอยู่อยู่หินล่างอ่ะหินล่างอ่ะ
เฮ้ยยิง ตายตายตัวตายตัว เฮ้ยซ้ายมือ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 เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ็งเดี๋ยวเอ็งยิงไล่มันพี่ออฟซ้าย
ตายพี่ตาย
สวยสวยเอ็งเก็บของเลยเก็บของเลยเก็บของเลย หาคัดปืนอะ
ที่มาครับอันดับหนึ่ง
เป๋าเป๋า
นี่เป่าดำเป่าดำเป่าดำมีสกาเก็บไปเอ้ยตัวนี้สกาไนท์ สกาไนท์พี่ขอใช้ขอใช้ได้ปะ
อันดับหนึ่งที่มาครับ
ขอใช้ได้ปะสกาไนท์ทางนั้นอะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่
เพราะตัวนี้ใครยิงแตกวะใครไม่รู้อะ
พี่ยิง
อันดับหนึ่งที่มาหน่อยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีเหรอ
ไม่ใช่ใครไม่รู้
จะได้ช่วยยิงจะได้ ไม่หลงจิตไม่หลงจิต
เอ้ยมาสลัดนี้ไม่ได้ตรงพี่มาสลัดเนี่ยต่อไปละ ตรงนี้ตรงนี้เก็บมาสลัดไป เห็นไหมมันเป่าดำเอ็งเอ็งคัดของเลยเดี๋ยวพี่คุมให้ มียาเขียว
ไอตัวไก่หลังเราไปไหนวะพี่
ไม่รู้ช่างมัน
อันนะ
มีมียาเขียวไหมมียาเขียวไหม สักอันสองอันพอ
โอ้ย
ตายอ่ะน้อง
ตาครับ
ไปถ้าเอ็งอิ่มก็ดิเลยเอาพวกกุมพวกเกาะซ้ายไปถ้าไม่มีอะไรให้เอาก็แค่นั้นแหละ ข้างหน้าพี่มันมีอีกอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาละเองก็ดิดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาข้างหน้าก็ต่อ
พี เค เอ็ม แบบเกลื่อน
นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
แป๊บนึงพี่เก็บของอยู่
เองคิดว่าเองคิดว่าเองฟูยังอ่ะ
เก็บของไม่สนใครแค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่
เอาจริงๆปืนมันก็ปืนอะปืนอะโฟ
พี่รับจบให้เมื่อกี้มันเป่าดาวยงหินเนี่ยมันหนีไปละพี่เอาพี่จะตามล่าตัวหนีกัน ตามล่าคนหนีทหารกัน
โอ้ยหลังหลังวิ่งมาเต็มเลยพี่ หลังวิ่งสามหลังวิ่งสาม ที่เรามาพี่สามตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
กลับกลับถิ่นเดิมเองเองจะดิดเลยปะล่ะเองดิดไปเลยก็ได้
เออโอ้ผมลงพุ่มแล้วดิดดิดละ
ที่มาครับอันดับหนึ่ง
ดิดไปเลยพี่ครับมันอยู่ให้
โอ้ยหน้าผมมีพี่หน้าผมมีหน้าผมมี
ดิด ดิดได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันได้ยินเสียงผม
อันดับหนึ่งที่มาหน่อยจะได้ไปช่วย อันดับศูนย์ละ
ระดับศูนย์ ถ้ามันตรงนี้
โหสองตัว
ตายแล้วถ้ามันตรงนี้ก็ตายละ เราไม่ได้ป่ะพี่เราตั้งมันขึ้นไป
ตาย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 ผมไม่มีไม่มีปืนแล้วนะผมเอามาแม็กเดียว
ตายใช่ไหม เก็บไปเก็บ บนหิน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 มันมันจะยิง มันยิงไม่ได้ยิงพี่มันยิงใครไม่รู้อ่ะ
ไม่ผม
อ๋อมันอ๋ออ๋อ
โอ้ยหลังผมหลังรูดหลังรูดหลังรูด
หลังสองแล้วหลังก่อนเคลียร์หลังก่อนทั้งนั้นอ่ะรอรอ
ไม่มีปืนพี่ขอเก็บก่อน
ตายหนึ่งตัวเปล่า ยิงหมดตอนนี้ตัวเปล่าไม่ไว้ใจอ่ะ เอาตายดีกว่าเหี้ยตายเฉยเลยเข้าคนสองสามเมตรตัวเปล่า
ตัวมันคนหินตายยังอ่ะ
ตัว ยัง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 อยู่
ยัง
ยังอยู่ในหินนั่นเลยอะ ระวังนะมันมุมนี้มันยิงได้นะแต่มันอาจจะระแวงไอ้ปาล์มมันเลยไม่ยิง หลังไปพี่หลังไปพี่หลังไป ลองนะอ่าปาล์มลองนะปาล์ม เดี๋ยวยึดหิน
มันน่าจะวิ่งไปดิสว่ะพี่ผมเห็นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ชาร์จให้ ขอเป่ากันแล้วกัน
โดนรุ่นหลังผมโดนรุ่นหลัง
ขึ้นมาได้ปะขึ้นมาได้ปะ มันเดี๋ยวดีไปมันเดี๋ยวดีไปแล้วมั้งนะพี่ว่า
แป๊บนึงพี่
มันดิดแล้วน่าจะดิดแล้ว
หน้าผมสองตัว
เฮ้ยพี่เห็นแล้วกระเป๋าดำคนนึงเนี่ยกระเป๋าดำเห็นปะกระเป๋าดำนะที่มันยิงอยู่เนี่ย
เมาพุ่มว่ะพี่
เออ
ตายตัวนึงกระเป๋าดำแตก ข้างหน้ามีอีกสอง ตายอีกหนึ่ง หมดเลยวะต้องเช็คอ่ะ
ไอตัวไอโซ
เฮ้ยซ้ายมือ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 เป๋าดำซ้ายมือชุดเต็มเป๋าดำ ไอ้ไอ้ทูมิวช่วยเขาหน่อย
ตัวล่างตาย
เดี๋ยวตัวตัวตัวใครเดี๋ยวตัวใครเอาตัวคนเดียวตัวคนเดียวชาร์จมาเลยล็อกหน่อยล็อกหน่อยพี่วิ่งชาร์จ
เหลือเก้าเมตรเองพี่เหลือเก้าเมตรเอง
เออเคาะเคาะล็อกเคาะหน่อย
ดูโล
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ปืนมากากพี่ปืนมากากปืนมากาก
ตายตายตาย มันเกิดข้างพี่ ตัวเปล่าไอ้เหี้ยมาแล้วมามารู้พี่แล้วน้อง
ตีมันเหรอครับอันดับสิบอันดับหนึ่งอันดับศูนย์เลย
ตายไอสัตว์ไม่แกตัวเปล่ามารูดกู เฮ้ยมันเอามาเอวีดีมาด้วยเนี่ยมาอีกคนหนึ่งละชิบหายตรงพี่อีกคนหนึ่ง แคนแคนแคนล้นลงนี่หว่า
กัปตันแจ็คกัปตันแจ็ค